สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเอมในช่อง Aimmerosechannel นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้ว วันนี้ก็จะมาพูดคุยถึงปัญหาผิวหนึ่งไม่ทราบว่าในช่วงนี้มีใครเจอกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยเพราะอายุมากขึ้น ปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ ความหย่อนคล้อยริ้วรอยของผิวคือ บอกเลยว่าพออายุมากขึ้นอะใครว่าดีแต่สำหรับเอ็มคือแบบไม่เลย ทุกอย่างมันถาโถมเข้ามามากนะคะ ตอนนี้ก็คือจะบอกเลยว่าเห็นหน้าแบบเหมือนจะใสๆอย่างนี้นะ แต่จริงๆแล้วอะใต้ชั้นผิวของเอ็มอะมีทั้งฝ้ากระจุดด่างดำความหย่อนคล้อยอะไรต่างๆ คือแบบมาพร้อมจัดหนักจัดเต็มแล้วนะคะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะเอ็มก็ได้แบบว่าใช้ผลิตภัณฑ์นู่นนี่นั่นมามากมายเลยนะคะ แต่ว่าเพิ่งล่าสุดที่เพิ่งไปเจอคุณน้องคนนี้มา นี่เลยนะคะทุกคนแบรนด์ VEMONTES นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นผลิตภัณฑ์ skincare ที่โด่งดังมากๆที่ประเทศเกาหลีนะคะ คือทั้งสองผลิตภัณฑ์นี้ที่เอ็มแบบว่าเอามาให้ทุกคนได้ดูในคลิปนี้เป็น made in Korea แท้แบบ 100% เลยนะคะ import มาจากเกาหลีกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ เดี๋ยวขอเล่าแนะนำกันสักนิดแล้วกันนะคะว่าคุณน้อง VEMONTES ทั้งสองผลิตภัณฑ์นี้เป็นอะไรยังไงกันบ้างจ้ะตัวนี้นะคะชื่อแบรนด์ว่า VEMONTES นะคะ VC Sprinkle Mist ค่ะ เป็นแคปซูลเซรั่มนะคะที่ถูกคิดค้นเป็นที่แรกในเกาหลีค่ะ ซึ่งเป็นเซรั่มที่เหมาะกับทุกสภาพผิวเลยนะคะ แม้กระทั่งผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ เนื่องจากไม่มีส่วนผสมของสารกันเสียนะคะ อีกทั้งเซรั่มตัวนี้ยังอุดมไปด้วยวิตามินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B2 วิตามิน B3 วิตามิน B5 วิตามินซี วิตามิน E และวิตามิน G ด้วยนะคะ ที่ช่วยเรื่องปรับสีผิว ลดรอยดำและรอยแดง เพิ่มความชุ่มชื้น มีคอลลาเจนที่ช่วยเติมเต็มและฟื้นฟูผิว ให้มีความกระชับมากยิ่งขึ้น อีกทั้งส่วนผสมจากน้ำแร่จากประเทศฝรั่งเศส ที่มีคุณสมบัติช่วยในเรื่องการกำจัดสิ่งสกปรกบนชั้นผิวได้เป็นอย่างดี สามารถใช้ได้ทุกวันและก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ คุณน้องทั้งสองคนนี้นะคะ บอกเลยว่าใช้งานง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าในตัวของแต่ละผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นตัว V หรือว่าตัว C นะคะ เขาจะมีแคปซูลอยู่บนฝาคลิกล็อกแบบนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะใช้นะคะ เราก็กดที่หัวด้านบนนะคะ เขาก็จะมีแคปซูลปล่อยลงไปสู่น้ำแร่ฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นคือน้องแคปซูลถูกปลดปล่อยออกมาแล้วก็จะค่อยๆแบบว่าละลายกลมกลืนไปกับน้ำแร่ฝรั่งเศสนะคะ จะใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีค่ะ เมื่อน้องเขาละลายครบทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาในการที่จะเปลี่ยนฝาจากหัวกดนะคะ เป็นหัวสเปรย์ที่เขาแถมมาให้ในกล่องนั่นเองค่ะ เราเปลี่ยนฝาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการเขย่าเพียงเล็กน้อย ให้แคปซูลเซรั่มที่ละลายอยู่ในน้ำแร่นะคะ ผสมเข้ากันเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็สามารถใช้มิสตัวนี้ในการฉีดพ่นลงบนใบหน้าได้อย่างเต็มที่เลยค่ะข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสำหรับตัว Vsprinkle นะคะ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องจุดด่างดำต่างๆ ที่จะช่วยจัดการฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีนะคะ ทั้งยังช่วยยับยั้งการสร้างเมลานินได้ด้วยนะคะ ส่วนตัว C Sprinkle ตัวนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับคนที่กังวลเรื่องริ้วรอย ช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้น ยกกระชับผิวเสริมอิลาสตินให้กับผิวนะคะซึ่ง 2 ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ เอ็มก็ใช้มาเป็นประจำเลยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงที่แบบว่าเริ่มเข้าฤดูหนาว เริ่มมี PM อะไรต่างๆมานี่ก็คือแบบว่าเอฟน้องเขามาใช้เป็นประจำและอย่างต่อเนื่องเลย โดยคุณน้องคน V ที่เป็นขวดสีเหลืองๆนะคะ เอ็มจะใช้มิสลงบนใบหน้าก่อนที่จะทำการแต่งหน้า ส่วนตัวน้องคุณ C นะคะ ที่เป็นตัวสีชมพูนะคะ เอ็มจะใช้มิสหลังจากอาบน้ำชำระร่างกายเรียบร้อยก่อนที่จะเข้านอนนั่นเองค่ะซึ่งแน่นอนนะคะ พอประกอบน้องเขามาได้ก็นี่เลยจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะอันนี้นะคะเดี๋ยวเอ็มจะใช้เป็นตัวสีเหลืองคนนี้น้อง V Sprinkle Serum ตัวนี้ก่อนนะคะ อันนี้คือเอ็มแบบว่าล้างหน้ามาเป็นที่เรียบร้อยอย่างที่พาไปแบบว่า get ready with me กันตอนเช้าเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ก็คือผสมเสร็จแล้วก็ก่อนที่เราจะใช้เราก็เขย่าเพียงเล็กน้อยก็พอนะคะ หลังจากนั้นก็มิสลงไปบนหน้าได้เลยนะคะ หอมและสดชื่นมาก นะคะ แบบรู้สึกได้เลยอะว่าเราจะแบบว่าผิวสวยแบบพี่สาวเกาหลีกันอะไรอย่างนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็คือแต่งหน้าตามขั้นตอนได้ปกติเลยจ้ะแม่ เนื่องจากวันนี้นะคะ จะไป Event ข้างนอกด้วยดังนั้นหน้าผมเผ้าอะไรต่างๆ ก็จะแบบว่าให้จัดเต็มแต่ว่าดูในความเรียบร้อยนิดหนึ่งนะคะ หลังจากที่แบบลง mist กันไปที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะมาแบบ เติมเครื่องสำอางใดๆลงไปต่อได้เลยนะคะ เห็นไหมว่า เป็นสเปรย์ mist ก็จริงนะคะ แต่สามารถแบบว่า mix เข้ากับผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เอ็มใช้ได้เป็นอย่างดี skincare อะไรก็ยังสามารถใช้ร่วมกับคุณน้องคนนี้ได้ คือแบบเลิศมาก แล้วคือ นางทำให้แบบว่าหน้ามันกระจ่างใสขึ้นจริงๆอ่ะทุกคน งงมากตรงที่ว่าแบบอุ๊ยเขาเป็นแค่ mist เฉยๆทำไมถึงแบบช่วยผิวของเราให้มันยังดูกระจ่างใสได้ทั้งที่ อายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะทุกคนนะ ใครบอกอายุเป็นเพียงตัวเลขลองดูก็ได้ค่ะ เมื่อเข้าสู่วัยนี้แล้วนะคะ มันไม่เพียงตัวเลขอีกต่อไป มันถาโถมมาทั้งผิวที่แบบว่า ปัญหาผิวต่างๆอ่ะที่ทุกคนไม่เคยเจออ่ะจะได้เจอเลยในช่วงอายุนี้นะจ๊ะ มาพอลงเสร็จแล้วนะคะ กันแดดเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ อย่าลืมลงกันแดดกันด้วยนะจ๊ะ ก็ฉีดฉ่ำๆกันไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะแบบไปส่วนของคอนซีลเลอร์คอนซีลใจ ก็จะแต่งหน้าเป็นประมาณแบบนิดๆหน่อยๆไม่เยอะหรอก feel แบบว่าอยากจะได้แบบว่างานที่แบบว่าดูเรียบร้อยนิดนึงนะคะ ตรงไหนดำแล้วก็คือกบๆไปค่ะ ช่วงนี้ผิวดีมากจนเอมใช้แค่คอนซีลเลอร์กับ cushion ที่เนื้อบางเบามากๆเท่านั้นน่ะ ในการที่จะแบบว่าแต่งไป Event หรือว่าแต่งไปทำงานในแต่ละวันอะทุกคนเชื่อป่ะ เมื่อก่อนคือแบบไม่กล้าเลย ไม่กล้าที่จะเผยผิวเลย เพราะว่าเรากลัวคนจะแบบว่าโฟกัสในส่วนของแบบว่าจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้คือกล้าแค่แบบว่ากลบรอยคล้ำใต้ตาคือผิวอื่นๆ ก็คือแบบแค่ cushion เนื้อบางเบาแค่นั้นก็คือพร้อมออกจากบ้านได้แล้วคือเลิศมากนะ ไม่เคยมี moment นี้อ่ะก็เลยแบบที่หายไปเพราะว่ามัวแต่ทดสอบน้องเขาอยู่ไงทุกคน อยากจะให้แบบว่าเห็นกันเป็นแบบประจักษ์ต่อสายตาจริงๆ ถึงจะแบบมาเมาท์มอยมาเล่ากันให้ทุกคนได้ฟังไงห่างหายไปนานก็ต้องมีเรื่องดีๆมาเมาท์มอยให้ทุกคนได้ฟังกันไหมล่ะ ซึ่งนั่นแหละ อันเนี้ยคือแบบเป็นประจักษ์พยานแหละ เพราะว่ามันใช้งานง่าย คนผิวบอบบางแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ แล้วที่สำคัญคือสิ่งที่ชอบอีกอย่างคือเขาไม่มีส่วนผสมของสารกันเสียดังนั้นนะ เราไม่ต้องกลัวเลยว่าผิวหน้าเรานอกจากจะเผชิญฝุ่นมลภาวะ แล้วก็แบบผิวปัญหาผิวอะไรต่างๆ แล้วอะจึงต้องมาแบบว่า กังวลในเรื่องของแบบว่าสารกันเสียอีกก็ไม่ไหวนะจ๊ะพูดเลย นี่กลบรอยคล้ำใต้ตาแค่นี้เลยเราก็จะใช้แบบ cushion เนื้อบางเบา เน้นย้ำว่าบางเบา เพราะว่าตอนนี้หน้าใสมากๆ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้การปกปิดเยอะแยะ ฉันก็แบบว่าพร้อมออกจากบ้าน สู้ได้นะคะ สู้ได้กับทุกคนเลย เพราะผิวแบบใสเวอร์ ชอบมาก feel นี้ ทุกอย่างคือแบบโอ้โหผิวหน้าดีเวอร์อะแต่คือแบบ แหมมันจะไม่จะมีใคร perfect ขนาดนั้นถูกปะมันก็ต้องมีแบบนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไร เราก็แบบสามารถกลบๆกันได้อะ เนี่ยเอ็มพอใจละ เนี่ยแค่เนี้ยพอใจละ แล้วก็จะลงพวกแบบว่าแป้งอะไรอย่างเงี้ย ลงไปแบบว่าเซตผิวนิดๆหน่อยๆแค่นั้นไม่เยอะนะคะ เซตนิดหน่อยเท่านั้นเอง เนี่ยที่แบบเป็นใต้ตารอบดวงตาอะไรที่มันแบบว่า จะหลุดหลุดง่ายไปจมูก T-zone นิดนึงแค่เนี้ย ได้แล้วงานผิวใสเห็นไหมบอกแล้วว่าถ้าผิวดีมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งนั่นเองค่ะ คือบอกเลยว่าวันนี้มันเหมือนเป็นการที่แบบว่าได้กลับมา get ready with me ก่อนที่จะไป Event กันอีกครั้งอะ่ะ ก็แบบเป็น feel เมาส์มอยเราแบบว่าห่างหายจากการที่แบบได้มา get ready with me แบบเนี้ยนานมากแล้วเนาะ นานมากจริงๆทุกคน นี่เอ็มใช้เป็น นี่นะคะ ดินสอเขียนคิ้วเจลนั่นเองนะ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวออกไปข้างนอกอาจจะต้องแบบว่า อาจจะมีฝุ่นมลภาวะควันอะไรต่างๆเงี้ยเราก็แบบกลัวมงกุฎของใบหน้าเราหายเราก็พูดตรงๆเราก็ใช้แบบเจลไปเลยจ้ะแม่ให้มันแน่นๆจบๆไปตั้งแต่เช้าเลยนะคะ คือช่วงนี้แบบว่าจะแต่งหน้าน้อยนิดนึงนะคะ แต่ว่า signature ของเราอ่ะยังคงเน้นบริเวณดวงตาอยู่ เพราะว่าดวงตามันก็เป็นหน้าต่างของหัวใจเนาะ หน้าใสได้ แต่ว่าตาก็ต้องแบบกริบนิดนึง เดี๋ยววันนี้จะแบบว่ามา makeover ดวงตากัน เราใช้เป็น eyeshadow palette แบบนี้นะคะ เนี่ยสีเนี้ยใช้บ่อยมากน้องโบไปเลย เพราะว่าชอบสุด ทาลงไป เอ็มจะแบบเป็นคนแต่งหน้าแปลกๆนิดนึงนะ พอเขียนคิ้วเสร็จก็ขอมีแก้มก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยตาว่ากัน เพราะว่า ดวงตานี่คือนานสุดทุกคน กว่าจะละเลง กว่าจะอะไรอย่างเงี้ย จังหวะนี้ถ้าวาด dolly eye ได้ก็วาดเลย แล้วก็จะเปลี่ยนแปรง แล้วก็ใช้อีกสีหนึ่งในการ blend ขอบตาก็คือแบบประมาณเนี้ย เราจะไม่คัดขอบเยอะนะ เพราะวันนี้เราไป Event แต่แบบเป็นงานกลางวันใช่ป่ะ ถ้าคัดเยอะเกินไปเดี๋ยวแบบมันดูดุเกินไปเงี้ย ก็เป็นประมาณนี้ไป เอ็มจะแบบเล่นประมาณหางตาประมาณเนี้ย ให้มันมีเงาเล็กๆก็พอนะคะ อ่ะ แล้วเสร็จแล้วก็คือ tap glitter shadow นะคะ กลางเปลือกตานิดหน่อย tap กลางเปลือกตาปุ๊บปุ๊บไปนะจ๊ะ นี่วันนี้ลุคงานตาของเอ็มเป็นประมาณนี้ใช่ไหม แต่ว่าด้วยความที่จะไป Event น่ะ งานตาเอ็มต้องจึ้งนิดนึง เอ็มต้องแบบมี2สิ่งนี้ตลอด นี่เลย 2สิ่งนี้นะคะ เป็น glitter eyeliner คือแบบมันดีมาก เดี๋ยวจะเขียนให้ดูว่ามันดียังไง คือทุกคนอ่ะเวลาที่เอ็มกรีดด้วยสิ่งนี้นะเขาโฟกัสแต่หางตาเอ็มตลอด เขาจะไม่ค่อยแบบพูดอยู่กับเราอะแต่ตาเขาอะไม่ได้มองหน้าเราแต่ไปมองหางตาเราแบบเนี้ยประจำเลยนะ งานตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็จะเหลือมาแบบ ดัดขนตาปัดมาสคาร่าติดขนตาปลอมอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ขนตายาวจริงช่วงนี้ คือแบบเน้นในการบำรุงทั้งหมดเลยอะ ว่าจะเป็นผิว ผม หรือว่าขนตรงขนตาอะไรต่างๆ ขนคิ้วอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เลี้ยงคิ้วนะ เลี้ยงคิ้วใหม่แล้วก็พยายามจะแบบว่าเปลี่ยนทรงคิ้วอีกแล้ว เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมาทำ คลิปสอนกันให้ นี่นะคะ ก็จะได้เป็นลุคประมาณนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ Event กันต่อค่ะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างจ้า Test test ฮัลโหล 1 2 3 น่าจะได้ยินเสียงกันเนาะ โอเคทุกคนกลับมาแล้วค่ะ โอ้โห คือแบบ ไป Event แต่ละทีก็คือกินพลังงานมาก นี่คือแบบว่า กลับมาสักพักหนึ่งแล้วว่าเปลี่ยนชุดอะไรมา แล้วก็ เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าฉันพาทุกคนไป vlog แต่ลืมว่าจะมาในภาคต่อของน้องซีสปริงเกิล หน้าตรงหน้าตาใดๆก็คือยังไม่ได้ลบได้ล้างเลย เดี๋ยวจะมาล้างมาลบให้ได้ดูกันในคลิปนี้เลยนะคะ ตาอาจจะเปลือๆหน่อยเพราะว่า นี่กลับมาก็ดึกมากแล้ว เราก็ง่วงมากแม่ แต่ว่านั่นแหละ เราต้องทำให้เสร็จสิ้นภารกิจขั้นตอนของฉันซะก่อนนะจ๊ะ มาก็จะมาลบมาล้างกันเลยนะคะ หน้าที่แต่งไปอะยังอยู่ดีนะ บอกแล้วว่าพอพื้นฐานผิวมันดีปุ๊บอะแต่งอะไรไปนะคะ มันก็จะแบบว่ายึดเกาะกับผิวได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ เอ็มใช้ makeup remover อยู่เหมือนเดิมนะคะ ใช้เป็น eye remove เพราะว่าเอ็มแบบว่าเน้นแต่งตาแน่นๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในส่วนอื่นก็อาจจะแบบว่าเป็น cleansing balm หรือว่า cleansing oil อะไรอย่างเงี้ยได้ปกติ แต่คือตรงส่วนที่เป็นดวงตายังไงก็ตามนะคะ ก็ยังคงต้องใช้ eye makeup remover อยู่นะ ไม่งั้นเอาไม่ออกจริง เพราะว่า เอ็มจัดหนักจัดเต็มที่บริเวณดวงตามากๆเลยนะคะ ก็จะลบๆค่อยๆลบ ค่อยๆซับ ค่อยๆเช็ดเอาเบาๆนะจ๊ะ ลิปตัวนี้ดีมากเลยอะ ติดทนมากเลยอะ ติดแบบว่าแทบสลบไม่ออกเลยอะหน้าสดก็เริ่มกลับมา พอเวลาแบบเอ็มออกไปข้างนอกใช่ป่ะกลับมาเย็นๆอะผิวมันก็จะยังมีความหมองๆหน่อยเพราะว่าเราอะเผชิญทั้งฝุ่นมลภาวะอะไรต่างๆนี้นะ มันก็เลยจะแบบว่า ต้องมีแหละความแบบว่าเหนื่อยล้าของผิวอะมันจะส่งออกมาจากผิวนงผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยเลยใช่ไหมล่ะอ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ cleansing ไปประมาณนี้เดี๋ยวเป็น double cleansing ด้วย ตัว cleansing balm cleansing oil กันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวไปล้างหน้าทำความสะอาด เปลี่ยนองค์ทรงเครื่องให้ดีกว่านี้แล้วเดี๋ยวมาทำให้ดูว่าตัว C Sprinkle มันเลิศแค่ไหนจ้ะ โอเคหลังจากที่ไปอาบน้ำชำระล้างร่างกายมาแล้วนะคะก็คือกลับสู่ภาวะวังวนหน้าสดเหมือนเดิม อาจจะแบบว่าไม่ค่อยชินนะเพราะว่าเวลาที่แบบว่าออกไปข้างนอกหรือแบบว่าเผชิญฝุ่นหนักๆอะไรอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยพี่เอ็มจะเป็นคือใต้ตามันก็จะยิ่งคล้ำมากขึ้นนะคะซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงเช้าเนาะว่าตอนเย็นเราจะกลับมาลองให้ดูสำหรับตัว C Sprinkle ของ VEMONTES นั่นเองนะคะก็คือตัวนี้เขาจะเป็นแบบว่าวิตามินซีอ่ะทุกคนที่อยู่ในเนี้ยก็คือแบบว่าเน้นในเรื่องฟื้นฟูความกระจ่างใสให้กับผิวหน้าได้เป็นอย่างดีเลยค่ะแน่นอนว่าหลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะสิ่งแรกที่เอ็มจะทำนะคะก็คือเป็นการมิสลงไปให้ทั่วผิวหน้านั่นเองนะจ๊ะทุกคน กลิ่นดีมากกลิ่นแบบโคเรียสุดๆไม่รู้จะบรรยายว่ายังไงมันคือแบบว่าเหมือนมีความแบบว่าเป็นกลิ่นสมุนไพรเบาๆมีความ fresh นิดๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น feel นั้นเลยนะคะหลังจากที่เราแบบว่า mist เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะลง skincare ตัวอื่นๆที่เราใช้ประจำต่อก็ได้นะคะอันนี้ก็คือไม่ว่ากันไม่ผิดบาปใครจะทำใครจะทำสามารถทำได้แต่ว่าสำหรับเอ็มก็คือเอาแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าในส่วนของตัว C Sprinkle หรือว่าตัว V Sprinkle ตัวนี้เขาจะมีวิตามินผสมผสานอย่างที่เล่าไปในข้างต้นอ่ะให้อยู่แล้วคือแบบจัดหนักจัดเต็มแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ดิฉันก็เหนื่อยมากแล้วนะคะอยากจะแบบว่าล้างหน้าบำรุงเล็กน้อยแล้วก็พักผ่อนบนที่นอนอันอ่อนนุ่มของเราแล้วนะคะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็น vlog ที่มาเล่าประสบการณ์ดีเกี่ยวกับการใช้ในส่วนของ skincare ที่แบบว่า Import โดยตรงมาจากเกาหลีนะคะสำหรับ2ตัวนี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น V Sprinkle หรือ C Sprinkle นะคะใครๆที่จะใช้ตัวไหนคะสามารถไปลองกันได้เลยนะคะทั้ง2สูตรนะคะถ้าเป็นแบบว่าเน้นในเรื่องลดฝ้ากระจุดด่างดำจะเป็นตัว V นะคะแต่ถ้าเกิดเน้นในเรื่องการเติมความชุ่มชื้นให้ผิวหน้ากระจ่างใสเสริมคอลลาเจนให้ผิวแบบว่าดูแบบ กระชับขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นตัว C Sprinkle นะคะแต่ว่าบอกเลยว่าใช้คู่กันนะประสิทธิภาพจะเลิศยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ แม้ว่าห่างหายจากการลงคลิปไปนานแต่ว่าวันนี้มาจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆน้องๆหนูคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ให้พี่เอมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ อันนี้ต้องรีบกดเลยค่ะ เพราะว่าจะได้เป็นการเตือนกันว่าพี่เอมลงคลิปใหม่แล้วนะคะ จะได้มาเจอกันในคลิปถัดไปนั่นเองค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่อยู่กันตั้งแต่เช้าจนถึงณเวลานี้เลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปเพียงเท่านี้จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปนอนก่อนนะ ฝันดีนะทุกคน